หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับให้ญาติโยมคุ้มบ้านท่าบ่อนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับใส่บาตรนะครับเดี๋ยวนี้นะครับกำลังมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ หันหน้ามาทางกล้องหน่อยเด้อถ่ายวิดีโอเด้อนี่เด้อสาธุใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ใครมาใส่บาตรแต่เช้าขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวด ทั้งงวดนี้และงวดหน้าและงวดต่อๆไปเด้อ หันหน้ามาดูกล้องหน่อยเด้อนี่เด้อถ้าวิดีโอเด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ <laughs> นะครับใครก็ชอบโชคลาภร่ำรวยนะครับ เอาสิตั้งกล้องไว้นี่เด้อ
อาจารย์ เบิ่งพร้อมแล้วจะจะได้ออกรับบิณฑบาต ออกรับบิณฑบาตแล้วแล้วจังกล่าวคำถวายเนาะดังน้อย แล้วค่อยรับพร แล้วค่อยรับพร แล้วก็เอาเจริญพรเด้อ บอกบอกต้องเข้า ไม่ต้องเข้าในศาลา แม่ดูม ยืนต่อแถวเลยผู้ที่กำลังเดินทางมาก็เจริญพร เราเราไปจะมาเนาะเราไปจะน้อย เออ ขณะนี้ก็เวลาจะ เจ็ดโมงแล้วไปหมดเจ็ดโมงแล้ว เผื่อนั่นเผื่อนี่เนาะเผื่อญาติโยมจะได้แห่ น่าจะ เราเริ่มสักแปดโมงแปดโมงครึ่งเนาะ เผื่อได้แห่ แห่รอบหมู่บ้านก็พอสมควรเลยไหม ดังนั้นก็เอาประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรของญาติโยมเรา ผู้ที่ กำลังเดินทางมาหรือจะเดินทางมาก็มาได้เรื่อยๆอย่างนี้เด้อ คณะสงฆ์ก็พร้อมแล้ว ญาติโยมหลายๆท่าน ก็พร้อมแล้ว ดังนั้นก็ เอา เดี๋ยวต่อปกตินี่ ต่อแถวด้วย ดังนั้นก็ขยับห่างๆก็ของไม่เป็นไร คุยรอบเลย
สายยาวไปเรื่อยได้เนี่ย
อาเจริญพร
เงียงมาทางกล้องสักนิดหน่อยเด้อ <laughs> กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ก็ได้เนาะ สาธุสาธุเอาขอบคุณมากๆ
ดีมีเฮงนะ
โอ้คุณยายมาตัวนี้
แม่
อายุเท่าไหร่คุณยายนี่ฮะ ปาดที่ถู
แล่นหำตัวแต่ก็แปดสิบ
เงินได้เหรียญของงาม ได้คนงาม สวย
ยับไปจะเดียวติดไทยปราบลงเฟซ ยับไปใกล้กันขึ้นมาเดี๋ยวน้อง
ยับยับออกจากกันหลายๆเลยมันจัง
เอาพี่แถวเงาบ่
แถวยาว
หันหน้ามานี่หนึ่งเด้อหนึ่งสองสาม
นางนางรำเขาส่งตัวแทนมาสองท่านเดียว
เนี่ยผมมาฮอด
นะ โอ้ นางรำเขาแต่งตัวมาแล้วครับ
ตักน้ำอยู่บ่เวลาดู
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพมาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยม ญาติธรรมคุ้มบัทบอนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เดิมเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับก่อนที่จะออกบิณฑบาตนะครับขออนุญาตเก็บภาพนี้นะครับไปลง ช่อง YouTube นะครับ สายทานศรัทธาทุกฝ่ายนะครับมาร่วมใส่บาตรช่วงเช้าๆนะครับนี้ เด้อนะครับคัดแต่พิเศษนะครับนี่นะครับญาติโยมมานะครับช่วง หลังจากบิณฑบาตแล้วนะครับจะได้ดู นางฟ้านางเทพธิดานะครับมาลำถวายนะครับเนี่ยแต่งตัวมาแล้วนะครับเนี่ย
กำลังไปย่อย
หันหน้ามาน้ำผีเจ๊น้อยเด้อบันเด้อ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อหนึ่งสองสามอนุญาตให้ยิ้มอยู่เด้อ
ทำยิ้มสวยๆยังน้อยเหมือน
ไปจะในเวลาแล้วก็
เอาหนามยาวกันเนาะ เขาทำก็ดี นั่นด้วยเอาไว้
ทึกตัวไหนเนี่ย
โอ้
คืออยู่ที่
ทับทันได้ทับได้ ทานคือตัวเองแก
เขาพี่เขาพี่หน้าโบสถ์พี่ เออนั่นสวยแล้ว เพื่อนให้ขยายอยู่ ขยายหน้าโบสถ์ บัดบัดเหยียบเงินปลาเลยฮะ ขยับเหยียบว่าข้ามันออกโบสถ์
เอาเหลียวเบิ่ง
เป็นแต่เขากล้อง
บ่เหลียวเบิ่งเพิ่นมาจังได
มานี่แหละ
เออเขากลับมา
อย่างมัน
แล้วเนี่ยมาถม
มันซ่าเลย
มาเด้อเด้อระวัง
อย่าปากอย่าปากอย่าไปบอก
เออ บ่มีแนวส่วนว่าส่วนเอาขี้ดินมาถม
อย่าปากอย่าปาก
ฉันเห็นแล้ว
ปากยังออกมา
ระวัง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  อย่าไกลมาได้ระวังได้
ล้มแล้ววะ
ยังแล้วบ่มีไผมาถมเนาะ
ไม่จะปาก
นี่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 ไอ้มอน อันนี้ถาด
ตาให้ยัง
ถาดมาส่วนขี้ดิน
โอ้ยมือคนที่ยกเขาเลยเนาะ
โอ้ยเนาะแม่นแน่เนาะเออแม่นแน่เนาะเศร้าเศร้าสันเศร้า
มือทำความสะอาด
เศร้าซะก่อนโอ้ยตาย
ตั้งใจเลย
งับขึ้นมานะแม่งับขึ้นมาแม่ แล้วโกใส่แล้วเหรอบ่
ยัง
มันจะย้ายผู้เดียว
แต่เศร้าหูพักกันมาทำเลาะ
อยากบลุก มันจ่อยลง
นั่นแหละมือที่สะอาด
ท่านเนี่ย
จะมีสิ่งใหญ่
ไปแล้ว
ลูกชิ้นอบตจ้า
เจ้า
ขอบคุณจากคุณยายจ้าค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะที่อยู่ข้างให้
โอ้เจ็บศีลเหรอ
ค่าคนสวย ที่มึง
มันบ่เรียกลงคือเจ็บศีล
มองสวยเป๊ะป้า
ไปดู มือนี้ได้เหรอมือ เมื่อวาน เมื่อวานนี่มือโฮ
นั่งรับอยู่บัตรบออยู่บน ครับแต่งตัวไว้แต่ตีสี่นู่นนะครับ คนที่ฟ้อนคนที่ฟ้อนแบบนี้ครับผมนะครับรออีกสักครู่นะครับก็จะได้ดู นางฟ้านางเทพธิดาลำถวายนะครับจะค้นน่ะนักฟ้อนน้ำกันนี้
คิดกลัวอะไรอยู่ที่เกือบยี่สิบ
ยี่สิบนะครับนี่คัดตัวเอกมาก่อนนะครับ
ไอ้สิทธิ์ก่อนมาก่อนด้วย
กล้องกล้องเยอะนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับมันบังกันนะครับ อยากให้เห็นหลายๆมุมหลายๆภาพนะครับก็เลยมีหลายกล้องนะครับ นะครับใครอยากสวยอยากรวยให้ยิ้มใส่กล้องก่อนเด้อไปใส่บาตรนะครับ อืม นานๆครั้งนะครับจะได้มาที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อแห่งนี้นะครับจัดปฏิบัติธรรมแต่ว่าช่วงโควิด สิบเก้า นะครับงดไปนะครับก็เลยไม่ได้มานะครับ
เลยนะ มามาเก่งมากเลยนะ
เป็นสมุนไพรที่สารโตนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านกบนะครับอาจารย์ใหญ่ ห้องกรรมฐานนะครับ
โอ้เพียงนี้นะเนี่ยมันผม
เดี๋ยววะ ต้องออกไป ต้องออกไปเอา
เห็นไหม มีสามเณรน้อยด้วยนะครับเมื่อเช้า สัมภาษณ์อยู่นะครับสามเณรนะครับ พูดเก่งเหลือเกินแต่ลืมนะครับลืมบอกว่ากับผมเป็นสามเณรนะครับก็เลยเป็นเด็กชายไปเลยนะครับ ลืมแนะกันไว้ก่อนนะครับ
นี่เลยนี่เรื่อง